สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะคะยังติดสวยไปตั้งแต่คราวที่แล้วครับ
<laughs> เอามันละไม่ได้เลิกไม่ได้นะอาจารย์
บอกแล้วจนกว่าวันตาย
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยพี่ใช้หลักการอันหนึ่งที่พี่จะบอกแทบทุกคน
ครับ
ใครก็ตามที่เลิกสนใจตู้เสื้อผ้าตัวเอง
อืม
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
ครับ
แก่ทันที
โอ้โห อันนี้ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตถามอาจารย์แบบคนไม่รู้จริงๆ คนเราเนี่ยรักสวยไปจนวันตายที่อาจารย์พูด แม้กระทั่งการเสียชีวิตไปแล้วยังต้องแต่งหน้าดูแลทรงผม
โอ้ยไม่รู้เหรออย่างพี่แดงฉันทนากับพี่เมาอ่ะเขาสัญญากันว่าใครตายก่อนอีกคนหนึ่งจะต้องหอบเครื่องสำอางมาแต่งหน้านะ
ครับ อ๋อ นั่นถือเป็น เป็น เป็นความตั้งใจหรือว่าเป็นอะไรอะ เป็นธรรมเนียมประเพณีของคนไทยหรือว่า
ไม่คือคือทั่วโลกเนี่ย
ทั่วโลกเขาถือกันอย่างเงี้ย
เขามากกว่าเราอีก
อ๋อ
อเมริกาเนี่ยมีหลักสูตรนะคะ
ครับ
มีหลักสูตร
อืม
เรื่องการแต่งหน้าศพ
แต่งหน้าแต่งตัวเครื่องเข้าอะ
เป็นหลัก อ่าคือเป็นหลักสูตรว่าด้วย funeral management
อ๋อ
คือเป็นหลักสูตรว่าด้วยการจัดการพิธีศพ
อ๋อ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในธุรกรรมอันนั้นมีอะไรบ้างอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งของวิชานี้ก็คือการแต่งหน้าศพ
ก็คือเพื่อให้ผู้เสียชีวิต ได้ไปเกิดในภพที่ดูดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดดูศพของ คนตายฝรั่งเนี่ยหน้าตาเขาจะดูดีมากไม่มีอืดไม่มีเขียวไม่มีช้ำอะไรต่างๆนะครับเพราะว่า
ครับ เออ อื มๆๆๆดูเหมือนคนปกตินอนหลับไป
อ่าฮะอ่า ในเรื่องความสวยเนี่ยคนเราจนถึงวันตาย
อาจริงๆครับอาไม่ไม่ไม่เถียงเลยครับเรื่องนี้
นะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่ง อย่าปล่อยให้ผิวพรรณของตัวเองเสียหายโดยที่ไม่อาศัยเทคโนโลยี
เออ
นะคะคือถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องเงินก็แล้วไปแต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องเงินพอที่จะเจียดมาใช้ตรงนี้ได้อย่าปล่อย
อะฮะ คือแต่ถ้ามีเงินน้อยก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันราคาย่อมเยาก็ได้
อ่าแต่ก็ให้ดูแลนะคะ
เออ
อันที่สองเสื้อผ้า
อือฮึ
พี่ไม่ได้หมายความว่าต้องมีเสื้อผ้าราคาแพงนะคะ
ครับ
แต่ว่าเป็นเสื้อผ้าที่ดูดีมีรสนิยม
เข้ากับบุคลิก
ใช่
อืม
แล้วควรจะเข้ากับกาลและเทศะด้วย
ครับ
ในตู้เนี่ยนะคะควรจะดูว่า ถ้าต้องไปงานหรูสักนิดนึงมีแล้วหรือยัง
อืม
นะฮะถ้าไปงานเป็นทางการแต่ไม่หรูมากมีแล้วหรือยัง
อะฮะ
ถ้าจะต้องไปงานที่เป็นกันเองมีแล้วหรือยังถ้าจะต้องไปลุยๆในป่าในเขา
มีไหม
มีแล้วหรือยังถ้าต้องไปเที่ยวทะเลมีแล้วหรือยัง
ก็อย่างละหนึ่งก็หนึ่งก็ก็อย่างน้อยหนึ่งก็ยังดี
ก็ยังดี ก็ยังดีกว่าที่
อืม
พอจะไปทะเลไม่มีชุดแล้วก็ใส่ชุดทำงานไปเดินทะเล
เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กเงี้ย
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะแล้วก็เสร็จแล้วมันสำคัญตรงไหนรู้ไหมสำคัญที่รสนิยมคนยังใส่ใจความสวยงามของตัวเอง
เออ ครับ อืม
คนยังใส่ใจเสื้อผ้าของตัวเอง
ครับ
คนยังใส่ใจสุขภาพของตัวเอง
อืม
คนคนนั้นไม่มีวันแก่และจะเข้ากับคอนเซปต์รายการเราคือสุขและสวยได้ตลอดไป
โอ้โฮแต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่อยากแต่งเนื้อแต่งตัวแต่สุขภาพมันไม่ดี บุคลิกภาพไม่ดีจากการที่ป่วยหรือมีพฤติกรรมที่มันน่ารำคาญที่มันไม่หายสักทีอันนี้ต้องไปฟังบุคคลเหล่านี้ครับซึ่งเขาจะมาบอกกันว่าเขาดีขึ้นเพราะอะไร
อืม
คุณแม่ทองหล่อนะครับคุณแม่ทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งปากมดลูกมีอาการอะไรครับตอนนั้น
มีมีเลือดออก มีเลือดออกแล้วก็หมอเขาบอกหมอตรวจแล้วเขาบอกว่าเป็นมะเร็งเนื้องอกที่มดลูกเขาให้ไปฉายแสงฝังแร่
อืม
แล้วฉายแสงฝังแร่เสร็จแล้วมันก็ไม่เป็นไรมันก็หายมาฝังแร่สองครั้งอ่า
แล้ว โอ้โห
สองครั้งอ่ะ
ก็คือครบคอร์สเขาแหละ
ครบครบแล้วเขาก็เลิกรักษา
เสร็จแล้วมาเมื่อสองปีที่แล้ว มาตรวจพบ
อ่า มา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 ปวดปวดมากเลยแล้วเลือดออกเลือดออกมากเลยอ่ะ
ปวดตรงไหนฮะ
ปวดมันปวดที่ที่มดลูกเนี่ยมันปวดอ่ะ
กระเพาะ อ๋อตรงมดลูกเลย
เออปวดที่มดลูกเลยปวดปวดทนไม่ไหวเลยแล้วหมอเขาก็ พามา มามาไอ มาเข้าเครื่องอ่ะพอเข้าเครื่องเสร็จแล้วเขาก็มาสวนมาสวนเสร็จพอสวนปรับเลือดจะออกตามสายนะเต็มไปหมดเลยออกโอ้โหรวมๆมากก็ไหลก็แป๋งนะ
อืม แต่ก่อนหน้านั้นไม่มีเลือดออก
ก่อนนั้นไม่มี
หมอวินิจฉัยว่ายังไงครับสุดท้ายเป็น
หมอก็บอกว่าเป็นระยะที่สาม
คราวนี้เป็นที่ไหนฮะ
ก็เป็นที่เก่าเนี่ยเป็นมันเป็นเปาะแล้วมันลามมาที่เปาะปัสสาวะ
อ๋อเป็นที่เก่าแล้วลามไปที่กระเพาะปัสสาวะด้วย
อ่า ฮะ
คุณหมอบอกว่ายังไงฮะตอนนั้น
อยู่ได้หกเดือน
ตอนนั้นคุณแม่มีอาการบ้างคุณติ๋มตอนนั้นคุณแม่เป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนั้นคุณแม่ล่ะคะ คือว่าผอมแล้วก็ ไม่มีแรงเลยหมดแรงเหมือนกับว่าไม่เหมือนจะหมดลมมาพูดง่ายๆแบบไม่ได้แช่งแม่นะคะ
นี่คืออยู่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลด้วยกันมาคือว่า
นานแค่ไหนครับ
คือนานอยู่โรงโรงพยาบาลประมาณ สองเดือนนะคะคือว่า พ่อแม่เนี่ยคือว่าก็คือไม่รู้จะทำไงแล้วก็คือว่า คือก็ก็คิดกันว่าจะทำบุญแบบสร้างพระยี่สิบห้านิ้วค่ะทำบุญแบบว่า ถ้าเกิดแม่ไปแล้วก็คือว่าไปกับพระค่ะ
หนทางหนึ่งที่คุณติ๋มเลือกก็คือ มาเจอผลิตภัณฑ์
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
มาเจอเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าน้องสาวอะทำงานอยู่บริษัทแล้วมีเพื่อนร่วมงานได้บอกเขาค่ะ
อืม
ก็เลยรีบมาเลยคือนอนโรงพยาบาลปุ๊บนะรีบเอามาให้เลย น้องสาวรีบเอามาให้เลยน้ำมังคุดทั้งกระปุกสีเขียวด้วยรีบเอามาให้แม่ทาน
คือทั้งน้ำทั้งแคปซูล
คือทานคือทานตอนที่รักษาอยู่เลยค่ะ
คือต้องเรียนเรียนคุณผู้ชมที่ฟังรายการเราด้วยนะครับว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นแค่อาหารเสริม
ค่ะอาหารเสริมไม่ใช่ยาอาหารเสริมค่ะค่ะ
ไม่ใช่ยารักษา ไม่ใช่ยานะ เอาละแต่ว่ามันเป็นหนทางสุดท้ายที่ลูกจะทำให้แม่ได้
หนทางสุดท้าย ใช่ค่ะ
ก็ต้องทำเอาแคปซูลให้คุณแม่ทานยังไงฮะ
ค่ะ ก่อนอาหารสองเม็ดเช้าเย็นค่ะ
สองเม็ดแค่เช้ากับเย็น
ใช่แค่สองเม็ดเองค่ะ
แล้วก็มีน้ำมังคุด
น้ำมังคุดก็ทานตอนที่แม่ท้องอืดหรืออะไรเงี้ยทานด้วยค่ะตามมาด้วยแก้วหนึ่ง สอง
สองเดือน
อืม
ก็ไปอัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์เลยค่ะ
อ่า
คราวนี้เห็นอะไรยังไงดีขึ้นถึง
แล้วก็หมอให้กลับบ้านไปแล้วก็มาอัลตราซาวด์อัลตราซาวด์แล้วหมอเขาบอกว่า
อืม
แผลหายไม่มีแผลแล้วก็หมอคุณหมอยังว่าเลยป้าหลอเนี่ยสร้างเลือดได้ดีมาก
คือว่าจากการที่เป็นก้อนนะคะก้อนหายไปเลยค่ะ หายไปเลยรวมทั้งเนี่ยเนี่ยผลิตภัณฑ์อาหาร
แล้วก็
ปวดหายไหมอาการปวด
เสริมเนี่ย หายแม่หายเลยค่ะ
ก็หายเวลาเลือดออกไปแล้วมันหายปวด
ตอนนี้เกือบสองปีแล้ว
อ่า
ดีใจไหมครับ
ต้องปีฝ่าก็ดีใจค่ะ
แข็งแรง
แข็งแรงค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นอยู่ได้ถึงร้อยปีอย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์ว่าเลยสิฮะ
ทำ
สบายมาก
ก็ทำงานได้
ทำงานได้ด้วยโอ้โหแข็งแรงมาก
ก็อยู่อยู่บ้านขายของทำงานปลูกต้นมงต้นไม้ได้หมด
และที่สำคัญเลยเป็นขวัญและกำลังใจให้ลูกๆด้วยนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับ
ผู้ที่มีปัญหามะเร็ง เมื่อบริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พบว่ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเรามากเช่นกันนะครับ จึงได้มีการทำงานร่วมกับ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ เพื่อให้เขาทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในการยกระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย เราก็พบว่าแคปซูลเนี่ยเพียง สี่ แคปซูลต่อวัน สามารถเพิ่มเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ได้ สอง เท่า และ ที เอช สิบเจ็ด ได้ถึง ห้า เท่า และทั้งสองเม็ดเลือดขาวนี่เอง ก็เป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต ให้ทำหน้าที่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เมื่อเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้นนะครับ ก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น โดยเฉพาะยิ่งเมื่อมีการใช้ร่วมกับ น้ำมังคุดสูตรบิมนะครับ สาเหตุที่ น้ำมังคุดสูตรบิมไปช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นรวดเร็วขึ้น ก็เพราะว่าในน้ำมังคุดสูตรบิมเนี้ยเราปรับวิธีการ ผลิตอย่างได้มาตรฐานให้มีสาร จี เอ็ม วัน ซึ่งเราพบแล้วว่าสามารถทำลายเซลล์มะเร็งโดยการทำลายผนังเซลล์ของมะเร็งนะครับ แล้วก็มีสาร alpha hydroxy acid นะซึ่งสามารถไปจับกับธาตุเหล็กอิสระ ซึ่งเป็นอาหารเสริมของเซลล์มะเร็งเลยนะมันเหมือนกับไม่ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเจริญเติบเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกายนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีสาร hydroxy citric acid นะซึ่งสารตัวนี้ มันจะไประงับการสร้าง ไขมันนะฮะ สร้างไขมันของเซลล์มะเร็ง เมื่อเซลล์มะเร็งไม่สามารถสร้างไขมัน มันก็ไม่สามารถสร้างเยื่อบุผนังเซลล์มะเร็งได้ น้ำมังคุดสูตรบิมเนี้ยก็ยังมีสารโพลีแซคคารายด์ในปริมาณมาก สารโพลีแซคคาไรด์เป็นสารที่มีประโยชน์ แล้วก็สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างจะดี ก็เป็นสารที่พบในเห็ดที่มีบอกว่ามีสรรพคุณสูงทั้งหลาย ในน้ำมังคุดของเราจะมีโพลีแซคคาไรด์สูงที่สุดในจำนวนมากมากน้ำมังคุดที่จำหน่ายในโลกนี้ครับ